สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่งานไหมขอนแก่น อันนี้จะเป็นบ้านเรือนไทยของมันจาของอำเภอมันจานะครับ จะเป็นของทางมันจา ของ มันจานะครับ การอยู่บ้านของคนสมัยเก่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับไปวางของ อันนี้ก็เป็นของใช้สมัยก่อน อุ้ยงามมากเลยอยากได้บ้านจั่งซี้ เขาเอิ้นอิหยังก่อนอันนี้ก็เป็นศาล เขาเอิ้นหยังศาลเรือนบ่
แม่น สั่น
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านต่างๆ อันนี้ก็เป็นอันนั้นนะครับโอ่ง อันนี้ของเรือนสมัยก่อนต่างๆ งานไหมปีนี้ถือว่า เหมือนจำลองเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนหนึ่งมาอยู่ ศาลากลางขอนแก่นได้เลย นี่แล้วก็เป็นหม้องนึ่งข้าว อันนี้จะเป็นหม้องนึ่งข้าวสมัยก่อน นะครับ อุ๊ยสวยจัง แพนขึ้นมาแบบ
อืม
แพนขึ้นมาปี
ไปตัดเอาเด้อ
เดี๋ยวพาไปชมบ้านต่างๆอีกนะครับ
กดผิด